กราบสวัสดีพี่ๆและเพื่อนๆทุกท่านด้วยแล้วครับน้องๆทุกคนมาอยู่กับ VOG สุดพร้อมกับเกม Speed Drifter เช่นเคย และในวันนี้เราจะมาในของแรงนะครับสำหรับใครที่เรียกว่าขึ้นแรงมาในของแรงซูพีแล้วทำไม ไม่มีเมนูในการเชิญเพื่อน นั่นแหละ เดี๋ยวผมจะมีในของแนวทางในการเข้าห้องสำหรับ ที่เป็นแรงสูงๆนะเป็นหัวห้องนะครับที่เราจะสร้างห้องเฉพาะแรงซูพีเนี่ยมันไม่มีเมนูในการเชิญใช่ไหมมันจะเชิญได้เฉพาะในของทีม Racing และก็ทีม Battle แต่ว่า Solo Racing มันจะไม่มีเมนูในการเชิญเพื่อนมาเล่นด้วยกันเอออันนี้แหละนะครับคือเป็นเป็นปัญหาใหญ่เลยนะ เดี๋ยวผมจะไปบอกนะครับว่าถ้าไม่มีเมนูในการเชิญเพื่อนแล้วและเราจะเชิญคนเข้ามาได้ยังไงอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน อย่างแรกเลยกดไปสร้างห้องกันก่อนนะครับ อย่างเช่นอ่าอันนี้นะครับผมสร้างห้องมาแล้วใช่ไหมแต่ว่ามันไม่มีเมนูในการเชิญเพื่อนเห็นปะเมนูในการเชิญเพื่อนหายไปแล้วเห็นปะเนี่ยมันหายละเนี่ยคือมันไม่มีหรือถ้าเป็นในของ ทีม Racing อ่ะมันมีเห็นปะ ทีม Racing มันมี ทีม Battle ก็มีอ่าเดี๋ยวผมจะมาบอกกันว่าถ้าเราจะเล่น Solo Racing อ่ะและอยากจะเชิญเพื่อนมาเล่นด้วยกันล่ะต้องทำยังไงกันบ้างซึ่งมันไม่ได้ยากมันง่ายๆอันนี้สำหรับ เชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะไม่รู้แหละเพราะว่าเมนูนี้ไม่ค่อยมีคนใช้นะคือเมนูนี้ พูดตรงๆก็คือคนใช้น้อยมากนะฮะหลายๆคนคือโอ้โหแทบจะไม่ได้แตะกันเลยทีเดียวขนาดผมยังไม่ได้ใช้เลยนะแต่ว่าถ้ามันไม่มีก็กดใช้ได้นะอ่ะ โอเคเรามากันเลยดีกว่านะฮะก็คือให้เรามาตรงที่ตรงนี้นะครับก็คือ รับสมัครผู้เล่นหน้าล็อบบี้ให้เรากดเข้าไป เห็นอยู่ปะน่าจะเห็นอยู่นะนี่ผมกดให้เนี่ยเนี่ยไอ้ที่ถูกเนี่ยเออแต่ถ้าใครไม่เห็นเดี๋ยวผมจะเอาให้ทุกคนดูนะครับก็เรากดเข้าไป รับสมัครนะครับผู้เล่นหน้าล็อบบี้นะครับโอ้โห ลิงก์อะไรเนี่ยส่งมาแดกตังเนี่ยฮะอือคอลเซ็นเตอร์ <laughs> ปล่อยไปโอเค อ่ะ เรามากันนะครับมันก็จะมีการกำหนดนะว่า ตรงเนี้ยอ่า rank Supreme นะครับเอ่อกำหนดเฉพาะ Supreme Nova เนี่ย Nova ไอ วี คือตั้งแต่ Nova ไอ วี ขึ้นมาสามารถเข้าห้องได้ แต่ถ้าเรากำหนด Supreme ก็คือ Nova มันจะเข้าไม่ได้นะเราต้องกำหนดว่า Nova ลงมาอ่าขึ้นไปนะครับ และให้เราเลือกเองนะครับปุ๊บแล้วก็กดส่งเข้าไปตรงเนี้ย กดส่งเข้าไปอ่าพอกดส่งเข้าไปแล้วให้เรากดไปตรงที่ข้อความนะ กดไปตรงที่ข้อความอะไรก็นี่เห็นปะ ตอนแรกมันจะเป็นแบบนี้นะให้เรากดไปที่รายชื่อรับสมัคร เห็นป่ะมันจะขึ้นมาเห็นไหมอ่าเดี๋ยวผมจะเอาตัวผมนะเข้ามาให้ทุกคนดูนะฮะ โอเคเดี๋ยวขอเปลี่ยนก่อนนะ อ่ะในตอนนี้ก็เข้ามาในของ ไอ ดี ของผมละก็อ่าไม่ใช่กดในแรงค์ดิอ่าทุกคนน่าจะเห็นอยู่เนาะไอ เมาส์ของผมนะ กดเข้าไปตรงที่ข้อความนะฮะแล้วก็ตอนแรกมันตรงนี้มันจะปิดใช่ไหมมันจะปิดใช่ปะ เออ ก็ทำการกดเข้ามา ปุ๊บมันไม่มี โอเคมันไม่มี ขึ้นมายัง ไม่ขึ้นนะมันน่าจะบั๊กนะฮะ อ่ะถ้ามันบั๊กเดี๋ยวเรารีก่อนรีเกมก่อน อ่ะโอเคมาครับ ถ้ามันบั๊กนะฮะและเราหาไม่เจอก็แนะนำว่าให้เราทำการรีห้องไม่ใช่รีห้องก็รีเกมนะฮะ ก็ตามนี้ก็คือเมื่อกี้ผมหาไม่เจอใช่ไหมผมก็ได้ทำการไปรีเกม รีเกมแต่ถ้าเรารีเกมแล้วเราเข้าเกมใหม่แล้วทำไมมันยังหาไม่เจอนะครับก็แนะนำว่าให้เราไปทำการเหมือนเดิมก็คือรับสมัครผู้เล่นหน้าล็อบบี้กดใหม่ กดใหม่นะกดใหม่แล้วก็ลองค้นหาไปเรื่อยๆทำแบบนี้ไปนะเดี๋ยวมันก็จะขึ้นมานะครับเพราะว่ามันอาจจะมีอาการบั๊กนะ ก็ห้องนี้นะครับก็คือเมื่อกี้ที่ผมสร้างเอาไว้ก็จะกดเข้าไปปุ๊บ นี่ อันนี้คือสำหรับใครที่เรียกว่ายังไม่ได้เป็นเพื่อนกันนะฮะแล้วก็อยากมาเล่นด้วยกันแต่ว่าคือเพื่อนๆไม่ได้อะครับมันก็ต้องใช้วิธีในการแบบนี้เพื่อทำการเชิญมาเล่นด้วยกันได้นะแต่ก็จะมีในของอีกวิธีหนึ่งนะครับสำหรับในของ rank Supreme ที่เรียกว่าเชิญเพื่อนไม่ได้แต่ว่าอยากจะเล่นกับเพื่อนด้วยกันในของในแรงนะฮะก็ยังมีอีกหนึ่งวิธีนะก็อันนี้คงง่ายๆกันอยู่แล้วมันไม่ได้ยากหรอกนะฮะ ไอเห็นปะผมก็จะเข้ามาแล้วใช่ไหมตัวละครเดียวกันอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะ นี่เห็นปะเห็นปะเนี่ยเออเข้ามาอยู่ในห้องเดียวกันละ อีกหนึ่งวิธีซึ่งมันง่ายมากวิธีนี้ก็คือสำหรับคนที่อ่าเพื่อนๆในเกมกันอยู่แล้วอันนี้ก็คือการเจาะห้อง ซึ่งมันเจาะห้องค่อนข้างง่ายนะครับก็คือแบบว่า ถ้าเราเชิญเราจะเชิญไม่ได้นะเพราะว่ามันไม่มีเมนูเชิญนะฮะแต่ถ้าเราเป็นแรงโนวาแล้วเราจะเชิญได้ไหมอันนี้ก็เชิญไม่ได้นะฮะอ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับว่า อีกหนึ่งวิธีนะครับที่เราจะมาเล่นกับเพื่อนได้ก็มาดูกันเลย อีกหนึ่งวิธีนะครับก็คือให้เรามาตรงที่ตัวละครอ่าของเพื่อนเรานะฮะให้เรามาปุ๊บแล้วก็ทำการเจาะเข้าไปได้เลยนะเห็นเมาส์ผมปะเนี่ย ตรงนี้นะครับก็คือเมนูในการเจาะห้องถ้าเราทำการกดเจาะเข้าไปได้เลยแล้วก็ จะโผล่เข้ามาเห็นปะนี่แรงซูพีนอันนี้คือลงแรงนะฮะอันนี้คือลงแรงนะฮะ ก็ง่ายๆแค่นี้นะครับแต่ถามว่าโนวาจะเชิญซูพีนมาเล่นได้ไหมอ่าอันนี้เดี๋ยวผมจะทำให้ทุกคนดูถามว่าโนวาจะเชิญซูพีนมาเล่นด้วยกันได้หรือเปล่า Solo Racing นะครับเพราะว่ามันมีเมนูเชิญใช่ไหมล่ะเมนูเชิญอ่ะผมจะกดเชิญนะปุ๊บแรงเพื่อนสูงเกินไปเห็นป่ะมันจะเชิญไม่ได้แต่ถามว่า เรากดเข้าไปแล้ว เราเจาะเข้าไปหรือจะการสร้างห้องหน้าล็อบบี้ก็ได้เช่นกัน ซึ่งสร้างห้องในของหน้าล็อบบี้อ่าเมื่อกี้ผมหลายหลายคนคงจะไม่รู้ว่าผมกดตรงนั้นตรงไหนเนาะอ่าดูเมาส์ของผมนะฮะผมจะเลื่อนเมาส์มานะแล้วก็มาตรงข้างล่าง ตรงนี้ ทางด้านอ่าขวา อ่าล่างสุดเลยสีเขียวนะอ่าสีเหลืองๆเขาบอกว่ารับสมัครนะครับผู้เล่นหน้าล็อบบี้นะครับให้เรากดเข้าไปตึ๊กแล้วก็จะขึ้นมาเห็นปะ ส่วนในของ เอ่อถ้าเราอยู่ rank Nova มันจะสร้าง อ่าห้องได้ Nova แล้วก็ Diamond นะมันจะสร้างไม่ได้ Supreme แต่ถ้าเรามาอยู่กับ Supreme เราก็สร้างได้ในของ Supreme แต่ถ้าเราแค่เป็น rank Nova เฉยๆเราจะไม่สามารถสร้างในของ Supreme ได้นะหรือคือ คนที่อยู่ rank Supreme ไม่จะสามารถเข้าได้ไม่สามารถเข้าได้ประมาณนี้นะฮะ ก็ตามนี้อ่าเราก็ทำการกดสร้างเข้าไปได้เลยเนี่ยกดส่งเข้าไปและ กดในของตรงข้อความนะฮะ ข้อความข้างล่างเนี่ย กดเข้าไปเนี่ย ก็มันเป็นห้องในของอ่า ไอ ดี นี้นะครับก็คือเป็นห้องในของ ไอ ดี นี้มันก็จะขึ้นมาสาม อ่าสองทับสามนะก็มีสองคนนะฮะ ประมาณนี้เลย ถ้าถามว่า เอ่อหาห้องกดหาห้องได้ไหมนะฮะบางครั้งก็คือกดหาห้องมันกดไม่ได้มันบอกแรงสูงเกินไปเดี๋ยวผมกดให้ดูปุ๊บ มันหาห้องได้นะฮะแต่ประเด็นก็คือไม่มีคน <laughs> จะถามว่าไม่มีคนเล่นนะฮะแต่ก็ดันเจอห้องนะ <laughs> เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง <laughs> เนี่ยฮะเออแรงซูพินก็เล่นได้นะฮะคือหาห้องเจออยู่นะ เข้ามาแล้วนะก็ แค่นี้ฮะถามว่าหาห้องได้ไหมหาห้องได้นะฮะถ้าแรงซูพินกับโนวานะฮะก็เล่นได้เล่นได้แต่ว่าแรงโนวามันจะเชิญแรงซูพินไม่ได้แต่ว่าซูพินมันไม่มีเมนูในการเชิญแต่ว่าเราใช้ในการจอดหรือว่าสร้างห้องหน้าล็อบบี้เข้าไป แต่ใครที่เรียกว่าไม่มีเพื่อนน่ะก็สร้างห้องของหน้าล็อบบี้แต่ถ้ามีเพื่อนก็เจาะห้องเข้าไปมันจะง่ายกว่า มีแค่นี้แหละ อ่ากดเข้าไปครับกดเข้าไป โอ้โหตายแล้ว กดตักในโตไม่ได้ โอ้โห สุดตึงฮะสุดตึง ร้อนมาก ว้าว ไม่น่ามาปั่นเลยองศาพอดีละจะต่อบูสะนอ ไง เลียมบูท โอ้ย โอ้เชอะสะกิดนิดนึง ไอดีผมผมปล่อยทิ้งนะ โอ้ยอีซิลพุ่งสองต่อ <laughs> โอ้โห มันไม่ได้อะองศามันไม่ได้ อ่า อ่ะ นี่ครับ อ่า เดี๋ยวผมจะให้ดูแรงนะ เดี๋ยวมีคนไม่เชื่อว่า เฮ้ย หาห้องแรงหรือเปล่า หาห้องจริงหรือเปล่า ห้องห้องธรรมดาหรือเปล่า อ่ะ ไปดูแต้มกัน แต่ถามว่าใช้ในของห้องธรรมดามันได้ไหม ใช้ในการสร้างห้องมันได้ไหม ได้หมดนะฮะ แต่ว่าในแรงมันจะมันจะมีในของการจำกัดแค่แรงสูง เฉพาะแรงสูง แล้วก็ลองมาแค่นี้เองนะ แต่ว่าในของห้องธรรมดาคือเล่นได้ทุกคน อ่ะ ก็ลองเอาไปสร้างดูนะฮะ ในของหน้าล็อบบี้นะฮะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้เป็นเพื่อนกันนะฮะ ก็สร้างในของหน้าล็อบบี้ให้เขากดเข้ามา ถ้าไม่มีเมนูในการเชิญเพื่อนตามนี้ แต่ถ้าเราเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วก็ทำการเจาะเข้าไปได้เลย อ่า มา ไอ ดี นี้กันนะฮะ ไอ ดี นี้ก็จะเป็น ไอ ดี เวียดนามนะ เดี๋ยวผมจะโชว์สเต็ปเล่นในคอมนะฮะ ให้ทุกคนดูว่าโหดขนาดไหน <laughs> จริงๆไม่มีอะไรทำแล้วแหละนะ ก็เลยมาเล่นในคอมให้ดูนะฮะ ว่าผมจะเทพขนาดไหนแล้ว คือแบบว่าไม่เคยเล่นอ่ะ เรียกว่าฝีมือคนละคนกันเลยทีเดียว ใช่คนเดียวกันเล่นหรือเปล่าครับเนี่ย เออ นั่นแหละ เอ่อ แล้วก็สำหรับใครนะครับที่ อ่า ในของแรงซูพีเนาะ เชิญเพื่อนไม่ได้ใช่ไหม คือจริงๆอ่ะ ปกติเราเชิญอ่ะ เราจะไม่ได้ถามเขาแล้วว่าเขาจะมาเล่นกับเราไหม คือเราเชิญดื้อๆเลยใช่ไหม เออ บางคนมาแบบว่าบางคนอยากมาก็กดรับคำเชิญมาใช่ไหม แต่ว่าบางคนคือไม่ไม่อยากเล่นกับเราเขาก็ไม่กดเนาะ แต่ว่าอันที่ผมบอกว่าสร้างในของหน้าล็อบบี้หรือว่าจอห้องเนี่ย คือแบบว่าเราต้องไปคุยกับเขาละว่าเรามาลงไลน์กันไหม เออ อันเนี้ยคือถ้าเขามาแต่ว่ามันเชิญไม่ได้เขาก็จะทำการเจาะหรือว่าถ้าเราสร้างห้องหน้าล็อบบี้เขาก็จะทำการกดเข้ามานะฮะ ก็ตามนี้เนาะ สำหรับใครที่จะเล่นด้วยกันก็เข้ามา อ่า แบบว่า เออ เจาะห้องมาได้อะ หรือว่าสร้างหน้าล็อบบี้ได้ แต่ว่าคนที่ไม่มาก็ถ้ามันไม่มีปุ่มเชิญ เขาก็คงเราเชิญไปแล้ว ถ้าเรายังไม่ได้ถามว่าเขาจะเล่นไหมเนี่ย เขาก็คงจะไม่มาใช่ไหม แต่บางคนมันมันมาไง เออ อันนี้ก็แล้วแต่บางคนแล้วเนาะ อ่า เรามาเล่นเกมกันเลยดีกว่า เป็นไงโหดป่ะ โอ้โห ในคอม สเต็ปอย่างเทพ <laughs> เออ ในคอมกับในมือถือนี่คนละคนกันเลยทีเดียว อืดยิงเข้าไปอืดคลิปเธอนะ คือทำให้พี่เบรกไม่เป็นอ่ะ พูดตรงๆ ลืมละ ไอตอนแรกมันทำได้นะ แต่ว่าไม่ได้จำฮะ ให้พี่เบรกในในโทรศัพท์นี่ ถ้าเราจำว่าเรากดอะไรมันก็ทำได้นะ ไหนขอลองทำให้พี่เบรกทีหนึ่งดิ เอ่อไม่มั่นใจฮะ <laughs> ใช่เปล่าวะไม่น่าใช่นะ ไม่ว่าแต่คนที่เล่นในคอมได้นี่ เออพูดตรงๆ <laughs> อันนี้มือใหม่ชัดๆเลย เออคนที่เล่นในคอมได้นี่ ก็ใช้เวลาฝึกเอาเรื่องเหมือนกันนะแต่หนึ่งเทคนิคที่หายไปก็คือเทคนิคในการสไลด์ฮะในคอม สไลด์ไม่ได้ ซึ่งเป็นเทคนิคที่สำสำอ่าสำคัญมากเลยนะ เพราะว่า แต่ละบันดาลมันต้องสไลด์อะฮะ ถ้าไม่สไลด์ก็คือมันจับไม่ได้อะอย่างเช่นด่าน Not One Style หรือ White Way เนี่ย มันต้องสไลด์อะฮะ คือถ้ามันมันมันไม่สไลด์คือเราดิสเนี่ยมันเสียเวลามากเลยนะ เออ นี่ที่สองอ่ะครับเออกดเข้าไป เฮ้ยมึงล่วง <laughs> หนึ่งนาทีสี่สิบแปดไม่อย่างโหดว่ะ ชแวบเจ็ดสิบห้าแต้มครับครึ่งโนวาละ นี่ไม่จำเป็นต้องสอบฮะอย่างเทพ เพราะว่าสอบมาแล้ว เตรียมตัวพร้อมฮะ สนามไนท์เรดเซนสตี้ออกตัวซูเปอร์สตาร์ในคอมแหม เออ อย่างโหดอ่ะ เออ เล่นได้แค่นี้ก็โหดแล้ว <laughs> เล่นได้แค่นี้ก็ขึ้นโนวาได้แล้ว เออ เล่นในคอมนะ นี่ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู นี่เลี้ยงบูธนะฮะ นี่เป็นไง โหดไหมล่ะ เอ้ย เออองศาผิด เออ <laughs> อุบาทชิบหาย เอ้ย ลืมกด โอ้โห ลืม โอเวอร์ดิเข้าไปฮะ แหม เล่นในคอมก็ เอาเรื่องอยู่นะ เออ ที่หนึ่งเลยนะเว้ย ต่อบูธฮะ การเรียกบูธก็แค่นับในใจหนึ่งสอง แบบว่าเหมือนเหมือนนัดเลขอ่ะหนึ่งสองสามแค่นี้แหละ อีซิลพุ่งเข้าไปฮะ เออ อย่างโหดนะครับ เออ <laughs> อ้อยกะจังหวะผิดละ ไม่ฉิบไม่ฉิบไม่ฉิบ <coughs> โอ้ย คนมัว คนมัว โอ้ย W C W W โอ้ย โอ้ย เออ ดิดเข้าไป โอ้ยดูโมโตโซโมโตไซน้ำแล้วเว้ย ดิฟเก็บเข้าไปครับ อืม ในโตเพียวๆเข้าไป ฟลิปเทิร์น โอเวอร์ดิเข้าไปครับ ไม่ติดซูเปอร์ไม่เป็นไร ขอให้ติด ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ก็พอ รถไหล ต่อบูทไม่ได้อายา อ่ะ ดิสไทยนึงเก็บในโตซะหน่อย เออมันชนมันชนมันชน เออ เป็นไงโหดปะอ้าวนึกว่าที่หนึ่ง ที่สองก็งั้น นี่เห็นปะโนวาหกแต้มฮะ อ่ะขึ้นเป็นที่เรียบร้อย จบเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับวันนี้ก็ตามที่ผมบอกแล้วนะใครที่อยู่ในของร้านซูพินแล้วมันไม่มีเมนูในการเชิญเพื่อนก็ให้เราทำการให้เพื่อนเจาะเข้าห้องมานะครับเพื่อนต้องอยู่ในของแรงโนวานะถึงจะเล่นกับเราได้นะต้องอยู่แรงอ่าใกล้ๆเคียงกันนะฮะแรงเดียวกันก็ได้นะครับถึงจะเจาะเข้ามาได้หรืออ่า ที่ไม่ได้เป็นเพื่อนกันเนาะและอยากจะเล่นด้วยกันนะครับยังไม่ได้เพิ่มเพื่อนในเกมนะก็สร้าง หน้าล็อบบี้ให้เขาทำการกดเข้ามาแต่ถ้ามีปัญหาในการเจอบั๊กต่างๆก็ทำการ รีเกมใหม่เข้าเกมใหม่นะฮะก็น่าจะได้แหละเออมีเราเราประมาณนี้ละกัน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ไปด้วยเดี๋ยวไว้เจอในการคลิปหน้านะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยละกันเป็นไงเล่นในของปวดปะเอออย่าลืมกดกระทืบไลค์ด้วยล่ะบ๊ายบาย